คะวันนี้เรามาอยู่กันในงาน เทมกา Forum and Exhibition สองพันสิบหก เป็นวันที่ สอง แล้วค่ะ ที่ศูนย์ประชุมพีทนะคะ โรงแรม Royal Beach Hotel ค่ะ ตอนนี้ค่ะเราอยู่กับคุณประภาสลิ่มกังวานมงคลนะคะ Sales and Marketing Director ค่ะ บริษัท Interlink Communication จำกัดมหาชนค่ะ สวัสดีค่ะ คุณประภาสค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ InterLink แฟนทุกท่าน
ค่ะ วันนี้งานเป็น ค่ะ วันนี้งานวันที่ สอง แล้วบรรยากาศเป็นไงบ้างคะ
บรรยากาศวันนี้คนมากกว่าเมื่อวานนะครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยมันเป็นวันหยุด แล้วก็จะได้รับเกียรติจาก consult นะครับ end user ทั้งหลายมาอัปเดตเทคโนโลยีกับงานนี้
ค่ะ ค่ะ เรียกได้ว่าคึกคักกันทั้งวันเลย แล้ววันนี้ลิงก์มาอยู่ในงานนี้ค่ะ
ใช่ครับ
เรามีเทคโนโลยีอะไรมาอัปเดตนะคะพี่ไก่
โอเค วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะพาไปชมตู้ลิงก์ที่เรา
ค่ะ
เอ่อทำเป็น Data Solution
ค่ะ
Data Center Solution มาให้พวกเราดูนะครับเชิญทางนี้เลยครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะ เดี๋ยวตามไปดูกันเลย
อันนี้ครับ
นี่ค่ะ ก็นี่นะคะคือตู้ที่ที่เราพูดถึงเมื่อสักครู่นะคะ
ครับตู้ที่เราเอามาโชว์
มีอะไรบ้างคะพี่ไก่ที่อัปเดต
อ่า เริ่มต้นนะครับ ตู้เราเนี่ยเรามีทั้งเป็น fiber optic solution นะครับ fiber optic solution เนี่ยเราก็เอาตัว MPO มาให้พวกเราดูกันนะครับ MPO เนี่ยข้อดีของมันก็คือว่ามันสามารถตัวคัสเซ็ตเล็กๆ ขนาดนี้เนี่ยครับ มันสามารถบรรจุไฟเบอร์ได้ทั้งหมด ยี่สิบสี่ core นะครับทำให้ในหนึ่งในหนึ่ง U เนี่ยเราสามารถเดินสายไฟเบอร์ได้ทั้งหมด ยี่สิบเจ็ดเอ่อเจ็ดสิบสอง ไฟเบอร์นะครับ ซึ่งทำให้เราประหยัดสายนะครับ ประหยัดสายแล้วก็เป็นเทคโนโลยีใหม่นะครับ เป็น plug and link นะครับ เราสามารถเอ่อเป็นสายใช้สายสำเร็จที่มาเชื่อมต่อได้ง่ายๆนะครับ อีกอันหนึ่งเลยเราภูมิใจเสนอก็คือเป็น LAN Solution นะครับ LAN Solution เราเนี่ยเราเสนอเป็น Cat ซิก เอ นะครับ Cat ซิก เอ เนี่ยข้อดีของมันก็คือเอ่อเราสามารถรองรับ speed ได้ที่ สิบ Gigabit per second ในระยะความยาว หนึ่งร้อย เมตรนะครับ ในเมื่อเราวิ่ง speed สูงๆ อย่างนี้เนี่ยครับก็จะทำให้ตัว cross talk นะครับ Alien cross talk เนี่ยมากขึ้น เราก็จะมีเทคโนโลยีอีกอันหนึ่งคือเทคโนโลยีที่ทำให้แต่ละ connector เนี่ยห่างกันนะครับ โดยที่ให้มันแยกออกจากกัน แล้วก็มีตัว shield ตัวฟอยล์เป็นตัวป้องกัน แล้วก็พิเศษอีกอย่างหนึ่งนะฮะมาดูใกล้ๆตรงนี้นะครับ เราก็จะเป็นเทคโนโลยีเราเรียกว่าเป็นเอ่อ auto shutter นะครับ จะเห็นว่าปกติเนี่ยมันจะปิดอยู่นะครับ ปิดอยู่ แล้วเราเสียบจึ๊กเข้าไปปุ๊บง่ายๆปั๊บ ก็เป็นการเปิดอัตโนมัตินะครับ เราเรียกว่า auto shutter ครับ อันนี้อีกอันหนึ่งที่เรา เอ่อนำมาแสดงวันนี้ก็คือตัวนี้นะครับ ที่เราเรียกว่าเป็น Cable Management นะครับ เป็นการจัดสายให้สวยงามนะครับ เพื่อ ไม่ให้เกิดการโค้งงอที่มากขึ้นนะครับ ตัวนี้เนี่ยไม่ให้เกิดการโค้งงอที่บิดมากขึ้นทำให้ ระบบ สายสัญญาณหรือ network ของเราเนี่ยทำงานได้ประสิทธิภาพเต็ม สิบ gigabit per second ได้นะครับ เพื่อรองรับอนาคตนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราเองจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ว่าเราใช้เทคโนโลยีไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถืออินเทอร์เน็ตนะครับ มันก็ต้องใช้อุปกรณ์ที่ รองรับ speed สูงๆเหล่านี้นะครับ
ค่ะเรียกได้ว่าเป็นเทคโนโลยีที่เอ่อล้ำอนาคตดีทีเดียวนะคะ ทีนี้งานเอ่อ TEMCA Forum เนี้ยค่ะ วันนี้จัดขึ้นเป็นวันสุดท้ายแล้วที่พัทยาใช่ไหมคะ แต่ว่าบางท่านเนี่ยอาจจะยังแบบว่าอยากมาแต่ไม่มีโอกาสได้มา เราสามารถติดตามเทคโนโลยีเหล่านี้นะคะ กับลิงก์ได้ที่เอ่อเว็บไซต์ค่ะพี่ไก่
ครับ
ดับเบิลยู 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 ดอท อินเตอร์ลิงก์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะคะ หรือว่าที่แฟนเพจนี้ก็ได้ค่ะ INTERLINK FAN ค่ะสำหรับเทคโนโลยีเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็น Cat ซิก เอ หรือ MPO มีแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้ลิงก์ต้องขอลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่งานหน้านะคะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ